สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงอธิชาจันเกษม เป็นตัวแทนระดับชั้นอนุบาล3/1 วันนี้จะมานำเสนอสำนวนสุภาษิตไทย ขอเสนอคำว่า ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น หมายถึงการที่จะกระทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราต้องรู้จักอดทน แม้จะทำแล้วล้มเหลว ไม่ได้ตามที่เราต้องการ แต่ถ้าเราพยายามไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและความยากลำบาก ในที่สุดเราก็จะประสบผลสำเร็จตามที่คาดหมายไว้ ตัวอย่างเช่น ครูให้น้องเออ่านหนังสือให้ฟัง แต่น้องเออ่านหนังสือไม่ออก น้องเอบอกครูครับ น้องเอขอกลับไปฝึกอ่านก่อนนะครับ หลังจากนั้นขอบคุณ
บาล3ด้วยนะคะ วันนี้ที่อนุบาล3ทับอะไรคะลูก
4ครับ
ครับอนุบาล3คะ อนุบาล3ทับอะไรคะ
ค่ะ 1ค่ะ
วันนี้นะคะที่อนุบาล3/1และที่อนุบาล3/4นะคะ ก็มี สุภาษิตนะคะ ของไทยนะคะมาฝาก พี่ๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ แล้วก็น้องๆนะคะอ่ะเรื่องอะไรคะลูกเรื่องอะไรคะ ใครจำได้ เรื่องอะไรคะลูก เรื่องอะไรคะ
ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น
เก่งมากนะคะลูกยอดเยี่ยมเลยนะคะ เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตของไทยนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเห็นไหมคะถ้าเด็กๆทุกคนมีความตั้งใจนะคะไม่ว่า